สวัสดีครับ สมาชิกเพจเฮียยุทธ The Search เทรดทองทุกท่านสวัสดีวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้เกิดการย่อตัวลงนะครับ ตามแนวรับที่ให้ไว้เลยนะครับ นั่นก็คือราคาทองคำไปทำไฮไว้ที่ 1,738 เหรียญ 39 เหรียญโดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นก็ย่อตัวลงเมื่อวานนี้ทั้งวันนะครับ ย่อตัวลงมาทำโลไว้ที่ 1,713 เหรียญกว่าๆนะครับ ซึ่งเป็นแนวรับที่ได้บอกกันไว้ครับ 1,712 13 เหรียญตรงนี้นะครับ ราคาลงมาทดสอบแล้วยังไม่หลุดลงไปนะครับ เกิดการเด้งกลับขึ้นมา เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สมาชิกทุกๆท่าน สนุกสนานเพลิดเพลินกับการเทรดซื้อขายทำกำไรเข้าพอร์ตการลงทุนของตัวเองไหมครับ ในการย่อตัวลงเราก็ต้อง เล่นรอบไปตามการย่อตัวของราคานะครับ บางท่านอาจจะเล่นซื้อบางท่านอาจจะเล่นขายตรงนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนที่มองต่อราคาสินค้าตัวนั้นๆนะครับ ไม่มีใครสามารถบังคับนักลงทุนได้นะครับ บอกว่าให้ซื้อบอกให้ขายไม่มีใครบังคับได้ แต่ว่าตรงนี้มันอยู่ที่มุมมองส่วนบุคคลนะครับ ว่ามุมมองนั้นเป็นอย่างไรนะครับ นักลงทุนก็จะทำไปตามมุมมองของตัวเอง ส่วนมากก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ เทคนิคบอกว่าอย่างไร บางครั้งก็เทรดขัดขวางเทคนิคซะงั้นนะครับ หลายๆท่านนะครับ มีการ action ที่ตรงข้ามกับเทคนิคที่บอก หรือบางท่านก็เล่นรอบตาม time frame ต่างๆ ตามความถนัดของตัวท่านนะครับ แต่ละ time frame ก็บอกจุดซื้อจุดขายที่แตกต่างกัน สิ่งเหล่านี้นะครับ สามารถมีเรียนรู้กันได้นะครับ ในคอร์สฝึกฝนการเล่นรอบการทำกำไร KTS ของเรานะครับ ซึ่งมีเปิดแล้วนะครับ รุ่น 2 รุ่น 2 เปิดแล้วก็อย่าลืมทักไปที่แอดมินครับ แอดไลน์ The Search ข้างล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งคอร์สก็จะมีบอกไว้ตามรายละเอียดด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการเล่นรอบนั้นในวันนี้มีรอบให้เล่นอีกไหมนะครับ อย่างไรเทคนิคทั้ง 5 ของหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธตัวนี้นะครับ ก็จะบอกกับเรานะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันครับ ท่านใดมีหนังสือก็หยิบมาไว้ข้างตัวนะครับ เผื่อจะได้เปิดดูด้วยนะครับ ใครไม่มีก็อย่าลืมหามาในครอบครองด้วยนะครับ เราก็มาเรียนรู้กันฟรีๆที่หน้าเพจนี้ทุกเช้านะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างไปกันเลยครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามานะครับ ขอไลค์ขอหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และอย่าลืมครับแชร์สำคัญมากนะครับ ต่อ Facebook ในตอนนี้นะครับ ไปต่อเลย ราคาทองคำบอกอะไรกับเราบ้างครับ เราก็มาดูกันที่ราย day กราฟราย day วันละแท่งนะครับ เราก็ขยายกราฟมาดูครับ เราจะเห็นว่าหลังจากที่ราคา rebound ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ราคาทำจุดต่ำไว้ที่ 1,680 แล้วเกิดการเด้งกลับขึ้นมานะครับ เด้งกลับขึ้นมาเมื่อวานนี้ครับ เกิดการพักตัวเป็นแท่งแดงนะครับ เกิดการพักตัวเป็นแท่งแดงแท่งนี้นะครับ ซึ่ง สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีขีดเส้นไม่ตรงเลยครับวันนี้ ซึ่งการพักตัวเป็นแท่งแดงนี้ก็พักตัวแบบเบาๆนะครับทำให้รู้ว่าตลาดยังคงไม่เลือกทางไปไหนนะครับ ยังคงพักตัวอยู่ในแนวโน้มตรงนี้นะ แนวโน้มตรงนี้เลยก็คือแนวโน้มตรงไหนครับ ที่ high นี้กับที่ low นี้นะครับ นี่คือแนวโน้มการพักตัวของราคาตอนนี้ พักตัวเพื่ออะไร ก็พักตัวเพื่อรอข่าวปัจจัยพื้นฐานข่าวอะไรที่ตลาดรอคอยกันในตอนนี้ก็มีอยู่ข่าวเดียวครับ นั่นคือการประกาศอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ตรงนี้แนวโน้มก็ยังคงเป็นเช่นนี้ตราบใดที่ยังไม่ break high ขึ้นไปนะครับ แนวโน้มนั้นก็จะเป็นการพักตัวอยู่นะครับ rsi อยู่ที่ 38 จุดในราย day บอกให้รู้ว่า ยังไม่สามารถยืน 50 จุดได้ ดังนั้นแนวโน้มการขึ้นของราย day ก็ยังไม่เกิดนะครับ ตอนนี้เป็นการ rebound ขึ้นมานะครับราย day ว่าแบบนี้ แล้วเราไปดูกันต่อครับ Time Frame เล็กว่าอย่างไรครับ rsi ราย day หลังจากเกิด การ over หลังจากเกิดการ over ขึ้นนะครับที่ low หลังจากนั้นก็ดีดตัวขึ้นนะครับ rsi ยังไม่สามารถยืน 50 จุดได้ในราย day นะ ดังนั้นแนวโน้มขาขึ้นก็ยังไม่เกิดนะครับ เป็นแค่การเด้งก่อน ตอนนี้ นักลงทุนก็ต้องมองว่ามันเป็นแค่การ rebound ก่อนนะครับ เป็นแค่ rebound ก่อนยังไม่ใช่การกลับตัวขึ้น ดังนั้นตรงจุดนี้เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคายังไม่สามารถยืนเหนือ rsi 50 จุดได้ในราย day นะครับ การเด้งขึ้นมาก็ยังคงไม่ใช่การกลับตัวนะครับ ไปดูราย 4 ชั่วโมงครับ ราย 4 ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง ราย 4 ชั่วโมงบอกว่าหลังจากที่ทำ low นะครับที่ 1,680 เหรียญเนาะ low ตรงนี้นะครับ 1,680 เหรียญตรงนี้ หลังจากที่ทำ low 1,680 เหรียญราคาก็ดีดตัวขึ้นนะครับ ราคาก็ดีดตัวขึ้นมานะ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ราคาดีดตัวขึ้น rsi ยกตัวขึ้นนะครับ rsi ยกตัวขึ้นจากเขต oversold นะครับ ที่ต่ำกว่า 30 จุดเนาะ แล้วก็เด้งขึ้นมา หลังจากเด้งขึ้นมาครับทำ high ไว้ที่ 1,740 เหรียญ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราย 4 ชั่วโมงยังไม่โชว์ pivot ยังไม่โชว์ตำแหน่งการทำจุดสูงของตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปดู time frame ที่เล็กลงไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่า rsi ก็ยังไม่เกิด oversold overbought oversold เกิดแล้วที่ low แต่ overbought ยังไม่เกิด นั่นหมายถึงตรงนี้จึงน่าจะเป็นการพักตัวครับ แล้ว rsi ก็ยังไม่สามารถหลุด 50 จุดได้ในการย่อตัวลงนะครับ High ก็อยู่ที่นี่ครับ 1,739 เหรียญตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ High ที่ทำไว้ใช่ไหมครับ ใช่เลย Low เมื่อวานทำไว้ตรงไหนครับ Low เมื่อวานทำไว้ที่ 1,714 เหรียญตรงนี้นะครับ เราก็ขีดไปครับ 1,714 เหรียญ ทีนี้เมื่อเราขีดเสร็จแล้ว สมาชิกผู้ฝึกฝนก็จะได้แนวโน้มของการเคลื่อนตัวพักตัวอยู่ในเวลานี้นะครับ ในเวลานี้เกิดการพักตัวอยู่นะครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะราย 4 ชั่วโมงบอกว่าเกิดการพักตัวครับ rsi ก็โชว์ไว้ เราไปดูกันต่อที่รายชั่วโมงครับ เมื่อราย 4 บอกแบบนี้รายชั่วโมงบอกอะไร เส้นที่เราขีดไปเราจะเห็นว่ามันมาจาก high ที่ 1,739 เหรียญตรงนี้ใช่ไหมครับ รายชั่วโมงโชว์ไว้ แล้วลงมาทำ low ต่ำที่ 1,714 เหรียญตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็เกิดการ rebound ขึ้นมาในเวลานี้นะครับ ซึ่งการ rebound นี้อาจจะเป็นการ sideway ต่อก็สามารถคิดได้นะครับ ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ หรือว่าจะเป็นการเด้งกลับก็สามารถที่จะเป็นไปได้เช่นกัน ตรงนี้จึงต้องมารอดูอะไรครับ มันจะยืนยันว่ามันเป็นการ rebound หรือการเด้งกลับก็ต่อเมื่อมันต้อง break high ใช่ไหมครับ สมาชิกทุกท่าน นี่ครับปึ๊บเขียนเข้าไปเลย ราคาต้อง break high 1,739 เหรียญเบรกได้ก็ขึ้นต่อนะครับเบรกได้ก็ขึ้นต่อนะครับ หรือถ้าจะลงต่อมันก็ต้อง break low ที่ 1,714 เหรียญที่ทำไว้เมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเบรกได้ก็จะลงต่อ แล้วถ้ามันไม่เบรกล่ะ ถ้ามันไม่เบรกมันก็จะเคลื่อนตัว sideway อยู่ในกรอบนี้ครับ ทุกท่านเข้าใจตามนี้นะครับ ทุกท่านเข้าใจตามนี้นะครับ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 1 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 ครับ นี่คือแนวโน้มณเวลานี้เลยครับ รายชั่วโมงบอกกับเรานะครับ ดังนั้นณเวลานี้เราก็สามารถที่จะเล่นรอบทำกำไรกับตลาดต่อไปได้อีกนะครับ การ swing trade cycle เล่นรอบทำกำไรกับตลาดนะครับ จึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีการพักตัวนะครับ ให้เล่น swing trade ได้บ่อยมากนะครับ บ่อยมากนะครับ ตรงนี้จึงต้องมีหลักการในการ swing trade ไปกับตลาดนะครับ ถ้าเรามีหลักการในการ swing trade นั้น เราก็จะสามารถเล่นรอบไปกับการขึ้นลงของราคาสินค้าได้แบบสบายๆนะครับ อย่าลืมครับ คอร์สนี้เราก็มีฝึกฝนร่วมกันนะครับ ทักไปที่แอดมินนะ แอดไลน์ The Search นะครับ ที่บอกเอาไว้ ตรงนี้วันนี้ก็ยังคง sideway ออกข้าง แนวต้าน 1,739 แนวรับ 1,714 ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 2 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 แล้วถ้าหลุดลงไปแนวรับถัดไปอยู่ตรงไหน เราก็มาหาแนวรับกันเลยครับ ถ้าหลุดเจ้า 1,714 เหรียญไป เราจะเห็นว่าแนวรับที่รออยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 2 จุดนะครับ จุดแรกก็คือ 1,705 เหรียญตรงนี้นะ จุดที่ 2 ก็คือ 1,699 เหรียญตรงนี้นะครับ 2 จุดนี้จึงมีความสำคัญในตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ 99 ครับ 1,700 1,697 ครับ ตรงนี้นะครับ 2 จุดครับ เพราะว่าเจ้า 1,697 มันต่ำกว่า 1,699 ซึ่งใกล้เคียงกัน เราก็เอาจุดต่ำเป็นเกณฑ์ไปนะครับ 2 จุดนี้จึงเป็นแนวรับถัดไป เราก็ขีดเส้นแนวรับเลยครับ หลุดลงไปไปเจอกัน 1,705 เหรียญ ปึ๊บ ขีด 1,705 เหรียญ แบบนี้ครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปคิดมากครับ แนวรับต่อไป 1,697 นะครับ 1,697 ก็ยังคงเป็นแนวรับต่อไปนะครับ 1,697 ตรงนี้ เรียบร้อย เราได้แนวรับทั้ง 3 แนวมาแล้วนะครับ นะ แล้วก็โลต่ำสุดที่เจ้า 1,680 ตรงนี้ครับ เป็นจุดวัดใจนะครับ ถ้ามาก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ 1,680 นะครับ ให้เป็นสีน้ำเงินไปเลยนะครับ แนวต้านอยู่ตรงไหนบ้าง เมื่อวานนี้เราได้ขีดกันมาแล้วนะครับ แนวต้านเราก็จะมีที่ 1,745 เนาะ 1,745 นะครับ เป็นแนวต้านที่ 1 ถ้าเกิดสามารถเบรก 1,739 ได้นะครับ เราก็ไปเจอกัน 1,745 เป็นแนวต้านที่ 1 แนวต้านถัดไป 1,752 นะครับ 1,752 เป็นแนวต้านที่ 2 นะครับ มาจากไหน มาจากไฮนะครับ ที่เราบอกไว้มานานแล้วนะครับ เจ้าไฮ 1,752 เหรียญตรงนี้ แล้วก็ 1,745 เหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฮล่าสุด 1,739 เหรียญนั่นเองนะครับ ถ้าสามารถเบรกไปได้ แนวต้านต่อไปอยู่ตรงไหนครับ นี่เลยครับ 1,784 เหรียญนะครับ 1,784 เหรียญตรงนี้นะครับ เป็นแนวต้านที่ไกลออกไปนะครับ ไกลออกไป เรียบร้อย เราได้แนวรับแนวต้านทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้จึงเป็นจุดที่เราจะต้องรอดูนะครับ เราต้องรอดูเนาะ เรามาเขียนกันเลยครับว่าแนวต้านมีอะไรบ้าง แนวรับมีอะไรบ้างนะครับ แนวต้านสูงสุดครับ ตรงจุดนี้นะครับ แนวต้านสูงสุดอยู่ที่ 1,784 เนาะ 84 นะครับ เป็นโลก่อนหน้าตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็ถัดไป แนวต้านถัดไปก็คือ 1,752 ใช่ไหมครับ 52 นะครับ 52 แล้วก็ 1,745 นะครับ 1,745 3 แนวต้านตามนี้เลยนะครับ 3 แนวต้านตามนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีกรอบของการไซด์เวย์อยู่ที่ 1,739 นะครับ พอเราได้ตามนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ แนวรับล่ะ แนวรับอยู่ตรงไหนบ้าง แนวรับก็จะอยู่ที่ 1,714 นะครับ เป็นแนวรับที่ 1 นะครับ 1,714 นะครับ ซึ่งเป็นโลของราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับ 1,714 เนี่ย เป็นโลของราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าหลุดลงไปไปเจอกัน 1,705 เหรียญนะครับ 1,705 เหรียญเนาะถ้าหลุด 1,705 เหรียญ ก็จะไปเจอกันที่ 1,697 นะครับ 97 เรียบร้อยตามนี้นะครับเรียบร้อยตามนี้นะครับ ซึ่ง ตัวที่จะวัดต่ำสุดก็จะอยู่ที่ 1,680 นะครับ เราเขียน 1,680 ไว้ด้วยนะครับ 1,680 เอาตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก่อน พอตามนี้ปุ๊บนะตอนนี้ราคากำลัง sideway อยู่ในกรอบเนาะกำลัง sideway อยู่ในกรอบระหว่าง 1,714 ถึง 1,740 นะครับ 1,714 ถึง 1,740 เป็นกรอบการ sideway ซึ่งเราก็ say ซะว่าแนวต้านจริงๆมันอยู่ที่ 1,745 นะเนาะถ้าเบรก 1,745 ได้ก็จะขึ้นต่อนะครับดังนั้นตอนนี้กรอบการ sideway จึงอยู่ในแนวโน้มตรงนี้ครับ นี่คือกรอบของการ sideway นะครับการ sideway ถ้าสามารถเบรกขึ้นได้ก็จะขึ้นต่อนะครับ เบรก 1,745 เหรียญได้ก็จะขึ้นต่อนะครับถ้าเบรก 1,714 เหรียญได้ก็จะลงต่อนะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับตอนนี้ นะครับ sideway อยู่ในกรอบตรงนี้เลยนะครับเบรกขึ้นได้ก็ขึ้นต่อเบรกลงได้ก็ลงต่อนะครับใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 5 ตัวแล้วครับไม่เข้าใจกด 0 ดังนั้นเราจึงมีกรณีสำหรับแนวโน้มตอนนี้ที่ราคากำลังรอนะครับ <laughs> รออะไรรอการเลือกทิศทางนั่นเองนะรอการเลือกทิศทางซึ่งแนวโน้มของการรอก็จะมีว่ากรณีที่1กรณีที่1ก็คือการ sideway นั่นเองนะครับกรณีที่1กรณีที่1คือ sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับกรณีที่2ก็คือเบรกขึ้น เบรกกรอบแล้วขึ้นต่อครับกรณีที่2นะครับกรณีที่3ก็คือเบรกลงแล้วก็ลงต่อนะครับ ก็คือตอนนี้จะมี3กรณีเนื่องจากราคายังคงเคลื่อนตัวอยู่ในแนวโน้มของการพักตัวอยู่นะครับ ยังไม่เลือกทิศทาง จึงอยู่ในกรณีที่1อยู่ในเวลานี้นะครับ เบรก แนวต้านได้ก็ขึ้นต่อตามกรณีที่2เบรกแนวรับได้ก็ลงต่อตามกรณีที่3ตรงนี้จึงเป็นจุดที่วันนี้ก็ควรจะมีการพักตัวอยู่ในกรอบ 1,714 ถึง 1,745 ตรงนี้นะครับซึ่ง เราก็ต้องมองหาแนวโน้มของการสวิงของราคานะครับแล้วสามารถเล่นรอบทำกำไรนะครับเก็บเงินเข้าพอร์ตการลงทุนได้นะครับใครถนัดซื้อเราก็ซื้อที่จุดต่ำๆหน่อยนะตรงกลางเนี่ยอย่าไปซื้อมันนะครับตรงกลางเนี่ยอย่าไปซื้อมันซึ่งตอนนี้เนี่ย 1,724 15 เหรียญเนี่ยถือว่าอยู่ในแนวโน้มตรงกลางแล้วนะ ตรงกลางของการ sideway นะครับ ซึ่งกลางของการ sideway นี่เราก็อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ เราก็อย่าไปยุ่งกับเขา ตรงกลางอย่างไรก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ ณ เวลานี้ราคาอยู่กลางเลยนะครับ กลางระหว่างแนวโน้มการ sideway นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่จุดซื้อแล้วก็ไม่ใช่จุดขายแล้วนะครับ ถ้าใครจะซื้อรอซื้อที่แนวรับต่ำๆข้างล่างนะครับ ใครจะขายรอขายที่ใกล้ๆแนวต้านด้านบนนะครับ ตรงนี้ทุกท่านเข้าใจเนาะ ใครเข้าใจพิมพ์ 5 มาคนละ 5 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 ไม่เข้าใจกด 0 เข้าใจกด 5 มาคนละ 5 ตัวครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ แนวโน้มอยู่ในมือเราแล้วนะครับ อยู่ในมือเราแล้วทุกท่านเข้าใจตรงกันนะ โอเค เมื่อทุกท่านเข้าใจตรงกัน วันนี้เราก็จบบทวิเคราะห์กันแต่เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมครับ ใครที่ต้องการเทรดเล่นรอบทำกำไรกับตลาดนะครับ มันต้องมีความรู้ที่จะใช้ในการที่จะ action นะครับ จุดนี้เนี่ยความรู้ต่างๆ เหล่านั้นเรามีให้ฝึกฝนกันนะครับ ในคอร์สต่างๆของเฮียยุทธนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกท่านสามารถทักไปที่แอดมินได้นะ คอร์สในการเล่นรอบทำกำไรกับตลาดทำอย่างไรนะครับ ถ้าท่านมีคอร์สนั้น ท่านได้รู้จักคอร์สนั้น ท่านจะมีจุดที่จะทำให้ action ซื้อขายทำกำไรได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ง่ายดายด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันนี้นะครับ ก็ คุณเตมาคุณนกฮูกมาโอเคครับ วันนี้ก็จากลากันแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ แนวโน้มก็ 3 แนวอย่างที่ว่าครับ สวิงอยู่ในกรอบ 1,714 ถึง 1,745 นะครับ กรณีที่ 1 อยู่นะในเวลานี้นะครับ เบรกแนวต้าน 1,745 ได้ก็จะขึ้นต่อนะครับ ถ้าเบรกแนวรับ 1,714 เหรียญได้ก็จะลงต่อ ตรงนี้ต้องรอดูแล้วนะครับ ว่าตลาดจะเลือกอย่างไร เหมือนว่าตลาดจะรอข่าวนะครับ เหมือนว่าตลาดจะรอข่าวอยู่นะครับ ซึ่งข่าวนั้นจะออกอย่างไรก็ยังไม่มีใครคาดเดาได้ เราจึงต้องคอยดูแล้วก็รอดูนะครับ ระหว่างรอดูเราก็อาจจะทำกำไรเข้าพอร์ตการลงทุนของเราได้โดยการใช้วิธีการ Swing Trade KTS Masterclass คอร์สฝึกฝนของเรานั่นเองครับ ทักไปที่แอดมินหากมีใครสนใจนะครับ วันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ